ทุกคนครับวันนี้พี่หมีโซล่าเซลล์จะมาสอนวิธีการปลด cap ปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ที่เป็นปั๊มไฟบ้านนะครับหนึ่งแรงถึงสามแรง เพื่อให้สามารถใช้งานกับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำได้โดยที่ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่ครับง่ายมากเลยครับทุกคนครับปกติแล้วนะครับปั๊มหอยโข่งไฟบ้านนะครับหนึ่งแรงถึงสามแรงแบบ single phase เนี้ยมันจะมีสายไฟอยู่สองสายก็คือสายไฟ line แล้วก็ neutral แต่ว่าอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเนี่ยเขาต้องการสามสายนะครับก็เลยมีคำถามจากพี่น้องเกษตรกรถามว่าพี่หมีอยากใช้ปั๊มหอยโข่งไฟบ้านนะครับแต่มันมีสองสายอยากจะใช้กับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่เนี่ยทำไงไม่ยากครับที่ด้านหลังของปั๊มหอยโข่งมันจะมี cap อยู่นะอ่ะเดี๋ยวพี่หมีเปิดให้ดูนะครับเมื่อเราเปิดฝาหลังออกมานะครับจะมี cap อยู่นะครับหรือว่า capacitor ตรงนี้เราไม่ใช้ นะครับแล้วเราไปหาที่ต้นขั้วเลยนะครับปั๊มหอยโข่งไฟบ้านที่เป็นสองสายเนี่ยต้นขั้วที่มาจากทุ่นเลยเนี่ยนะครับเขาจะมีสองแบบด้วยกันนะครับถ้าเป็นปั๊มทั่วๆไปเลยไฟบ้านก็จะมีสามเส้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนตัวสีน้ำเงินก่อนนะครับอ่ะทุกคนดูนะเห็นไหมครับ เรานะครับไปดูที่ต้นขั้วที่มาจากทุ่นเลยเห็นไหมครับมันจะมีทั้งหมดสามเส้นเห็นไหมนะครับข้างนอกมีสองเส้นเนาะนะครับข้างในมีสามเส้นเราเอาสามเส้นที่มาจากต้นขั้วนี้แหละนะครับไปต่อเข้าอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำเห็นไหมแล้วเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับเขาจะหาขดลวดเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ทำการเปิดปั๊มให้เรานี่เมื่อต่อเสร็จแล้วเปิดปั๊มปุ๊บน้ำก็จะแรงแบบนี้เลยเห็นไหมครับมีสามสายแล้วนะครับคือการปลด cap นั่นเองนะครับนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปั๊มไฟบ้านกรณีที่เราเปิดออกมานะครับฝาหลังมีสามสายนะทีนี้บางรุ่นครับยกตัวอย่างเช่นเป็นมิตซูปั๊มสีเหลืองซูเปอร์ปั๊มนะครับเปิดออกมาเนี่ยไม่ได้มีสามสายแต่มีสี่สายอ่ะพี่หมีให้ดูนะครับอันนี้เป็นปั๊มหอยโข่งมิตซูซูเปอร์ปั๊มตัวเก่าเลยนะครับมีทั้งหมดสี่เส้นนะครับมีสีดำสามเส้นสีขาวหนึ่งเส้นนะครับทำยังไงไม่ยากครับเราใช้สุ่มเอา นะครับก็เอามาดำดำดำก็ได้สามเส้นก่อนเอามาต่อที่อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำนะครับแล้วเราเปิดดูถ้าเปิดแล้วนะครับก็หากดแล้วถ้าทำงานได้ปุ๊บน้ำก็จะไหลออกมาแรงเลยแต่ถ้าทำงานไม่ได้ปุ๊บก็แสดงว่ายังไม่ถูกเราก็ไปสลับใหม่นะครับมันมีสี่ใช่ไหมเราเอามาสามเส้นใช้ไม่ได้เราก็ไปเอาเส้นอื่นเข้ามานะครับเอามาสลับแบบนี้นะครับเดี๋ยวนะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มเขาก็จะหาขดเองอัตโนมัติเหมือนกันนะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับนะตกลงนะครับมันจะมีอยู่สองวิธีเนาะถ้าเป็นปั๊มหอยโข่งไฟบ้านรุ่นทั่วไปนะครับเปิดออกมาปุ๊บนะครับมีสามสายข้างในข้างนอกมีสองข้างในมีสามเอาสามสายข้างในมาต่อนะครับอันนี้คือง่ายนะครับหรือเปิดออกมาแล้วมีสี่สายใช้สุ่มเอานะครับเอามาสามสายเหมือนกันนะครับอ่ะนะครับและนี่ก็คือวิธีการปลด cap ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ซึ่งอะไรฮะซึ่งทำให้นะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถเอาปั๊มเก่าไปบ้านนั่นแหละนะครับมาใช้งานกับอินเวอร์เตอร์ใช้งานกับแผงโซลาร์เซลล์โดยที่ประหยัดเงินไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่ใช้ปั๊มตัวเก่าได้เลยนะครับและสำหรับคนที่นะครับมีปั๊มเก่าอยู่แล้วแต่ ไม่รู้ว่าจะปลดแคปยังไงกรณีปั๊มหอยโข่งนะ ไม่ยากครับ เดี๋ยวถ่ายรูปที่ฝาหลังนะครับ ถ่ายรูปสเปคปั๊มส่งเข้ามานะครับในไลน์นะครับ เดี๋ยวนะครับทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์จะทำการแนะนำให้อ่านะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับที่ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ S I A E C Band นะครับหรือใครสะดวกนะครับสแกนนะครับเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับก็สแกนได้เลยพี่หมีขึ้นหน้าจอไว้ให้แล้วนะครับและสำหรับคนที่สะดวกโทรศัพท์นะครับบันทึกเบอร์ร้านพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ทุกคนครับปั๊มเก่าไฟบ้านก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ไม่ต้องซื้อปั๊มใหม่นะครับใครอยากได้อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำราคาไม่แพงนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองและใช้งานคู่กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับติดต่อทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยสำหรับในคลิปนี้พี่หมีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ